ปาเจ ราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
มุทิตากสินา สง่าศรี ปูชนี คุรุชน อนุสรณ์ ร้อยกรองการต่างบุปผา มาอวยพร ประนมกร นบวันทา ค่าความดี ท่านผอ.บูรพา ผู้อุทิศ ดุริยางค์จรุงจิต สมศักดิ์ศรี บ้านห้วยเต่า ท่านนำทางสร้างชีวี ปูวิถีโคมประดิษฐ์ ศิษย์ศรัทธา ผอ.ละไม้ บริหารบ้านโคกตก เป็นผู้ยกผลสัมฤทธิ์การศึกษา เด็กเรียนรวม ร่วมเร่งรัด พัฒนา การลูกเสือก้าวหน้ารุ่งเรืองไกล ครูคอเยาะจันสงทรงคุณค่า ผู้เมตตาแห่งควรรันสรรสิ่งใหม่ ผู้ปลูกฝังตระหนักค่าภาษาไทย ครูผู้ให้หวังศิษย์รักจักได้ดี ครูยะโกะบ้านควนรันหมั่นศึกษา มุ่งวิชาอิสลามงามวิถี ความพอเพียงเป็นแบบอย่างทางชีวี ทำหน้าที่เป็นเสาหลัก ให้นักเรียน บ้านบาโหย ครูวันเพ็ญเป็นตัวอย่าง ปูเส้นทางมุ่งสอนศิษย์ คิดอ่านเขียน วิชาการท่านติดตามด้วยความเพียร ดั่งแสงเทียนส่องไสว กลางใจชน เกียรติคุณแจ้งประจักษ์อนักค่า สมศรัทธา แม่พิมพ์ชาติ ประกาศผล การเกษียณ สุขเกษม เปรมกมล ภาคภูมิตน เมื่อเรือจ้าง วางไม้พาย นายบุรพาดำแสงสวัสดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเต่า เริ่มต้นเส้นทางชีวิตราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ณ โรงเรียนบ้านโคกแห้ว สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอกระแสสินธุ์ เมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ การรับราชการครั้งแรก เต็มไปด้วยความยากลำบาก ถนนหนทางเป็นเพียงลูกรัง กลายเป็นโคลนเมื่อยามฝนตก การเดินทางไม่สะดวก จนต้องอาศัยพักที่บ้านชาวบ้านใกล้โรงเรียน แต่ความตั้งใจกลับไม่เคยสั่นคลอน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้จัดการเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และสามารถสร้างผลสัมฤทธิ์สูงสุดของจังหวัดสงขลา ด้วยคะแนนเฉลี่ยถึงร้อยละ แปดสิบเก้า ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ย้ายมาสอนที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สามสิบเจ็ด วัดหัวถิน และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก้าวสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยเต่า จากอำเภอระโนดเหนือสุด สู่อำเภอสะบ้าย้อยใต้สุดของจังหวัดสงขลา ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น และเปี่ยมด้วยสุนทรียภาพทางดนตรี ท่านได้ริเริ่มโครงการส่งเสริมความสามารถด้านดนตรี ก่อตั้งวงดุริยางค์ด้วยทุนทรัพย์ส่วนตัว แม้อยู่ท่ามกลางขุนเขาและธรรมชาติ แต่ก็สามารถพัฒนาจนคว้าอันดับหนึ่งของอำเภอสะบ้าย้อย และในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถือเป็นยุคทองของโรงเรียนบ้านห้วยเต่า ได้รับเกียรติให้นำขบวนในกิจกรรมสำคัญของอำเภออย่างต่อเนื่อง นอกจากจิตวิญญาณแห่งความเป็นผู้ให้ บทบาทของผู้บริหารที่มองการไกล ท่านยังให้ความสำคัญต่อการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา การพัฒนาทักษะชีวิตของนักเรียน เช่น การประดิษฐ์โคมไฟ อีกทั้งยังเป็นประธานชมรมคนรักเพลงเก่า ถ่ายทอดความงดงามของดนตรีสู่ชุมชน จึงไม่แปลกที่ชาวบ้านห้วยเต่ามักกล่าวกันเสมอว่า โรงเรียนบ้านห้วยเต่าดี เพราะมีผู้อำนวยการนามว่า บูรพา นางละไม้เงินนาค ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกตก เริ่มต้นเส้นทางชีวิตราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ณ โรงเรียนบ้านมาลา สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเบตง เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ แม้เส้นทางจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก ทั้งระยะทางที่ไกลและความกันดาร แต่กลับอบอวลด้วยความสุขจากเพื่อนร่วมงาน ความน่ารักของเด็กๆ และธรรมชาติอันงดงามของเมืองเบตง ต่อมาได้ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบ้านบันนังดามา สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอกาบัง และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สู่โรงเรียนบ้านเมาะลาแต่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม ก่อนจะก้าวเข้าสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านแขนเท้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตสอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ทำให้โรงเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา อยู่ในลำดับที่สี่ของเขตพื้นที่การศึกษา กระทั่งเดือนพฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ด้วยความห่างไกลครอบครัวและห่วงใยในลูกๆ จึงได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสิเรง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสาม และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สู่โรงเรียนบ้านโคกตก ตลอดระยะเวลาแห่งการอุทิศตน ผอ.ละไม้ได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับโรงเรียนอย่างมากมาย โรงเรียนบ้านโคกตก ก้าวขึ้นเป็นโรงเรียนต้นแบบลูกเสือ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อีกทั้งนักเรียนยังคว้ารางวัลชนะเลิศระดับชาติ ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนในรอบ แปดสิบสี่ ปี นี่คือเส้นทางของครูผู้ไม่ย่อท้อ ทุ่มเทแรงกาย แรงใจเพื่อศิษย์และแผ่นดิน และในวันนี้ด้วยใจรัก ยังคงยืนยันอย่างเปี่ยมศรัทธาว่า ฉันภูมิใจที่ได้เป็นครู นางคอเยาะจันสง ครูโรงเรียนบ้านควนหรัน เริ่มต้นเส้นทางชีวิตราชการ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ณ โรงเรียนบ้านควนหรัน สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอสะบ้าย้อย โรงเรียนซึ่งอยู่ห่างจากบ้านเพียง ยี่สิบเก้า เมื่อวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ รับหน้าที่สอนในรายวิชาภาษาไทย การได้บรรจุเป็นครูใกล้บ้าน คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ ไม่เพียงได้ทำงานในตำแหน่งที่ใฝ่ฝัน หากยังได้อยู่ใกล้ครอบครัว พ่อแม่ และคนที่รัก ความอบอุ่นทางใจจึงเกิดขึ้นในทุกๆวัน การได้สอนที่บ้านเกิด ยังหมายถึงการตอบแทนบุญคุณถิ่นกำเนิด ถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับกลับคืนสู่เด็กๆในพื้นที่ เปิดโอกาสทางการศึกษาให้กับชุมชน และสร้างสายใยแห่งความผูกพัน ระหว่างครูกับนักเรียน รวมถึงผู้ปกครองที่เป็นคนบ้านเดียวกัน ความสุขนี้ยังต่อยอดไปสู่การใช้ชีวิตประจำวัน ที่ทั้งสมดุลและงดงาม ครูคอยะยังได้ริเริ่มโครงการห้องสมุดโรงเรียนบ้านควนหรัน เพื่อปลูกฝังนิสัยรักการอ่านให้กับลูกศิษย์ หนังสือแต่ละเล่มกลายเป็นเพื่อนคู่ใจที่พานักเรียนเดินทางไปสู่โลกกว้าง สร้างจินตนาการและเติมเต็มดวงตาเล็กๆ ให้สว่างไสวด้วยความรู้ นี่คือความสุขเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ และคือความภาคภูมิใจของชีวิตครู ครูคอยะมักบอกกับตัวเองเสมอว่า ฉันได้ตอบแทนแผ่นดินเกิดแล้ว ความสุขของฉันมีนามว่าควนหรัน นายยะโกะสาแลหมัน ครูโรงเรียนบ้านควนหรัน เริ่มต้นเส้นทางชีวิตราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วย ณ โรงเรียนบ้านควนหรัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตสาม เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด บรรยากาศการทำงานเต็มไปด้วยความสุขและความหมายในวิถีแห่งความเป็นครู เพราะมิได้เพียงถ่ายทอดความรู้ แต่ยังเป็นการสืบสานหลักธรรมคำสอน เพื่อเป็นแนวทางแห่งชีวิตให้แก่ผู้เรียน ทุกครั้งที่ได้เห็นนักเรียนตั้งใจเรียน ออกเสียงอัลกุรอานได้อย่างถูกต้อง หรือเข้าใจหลักศาสนาอิสลามที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ความสุขและความภาคภูมิใจก็เกิดขึ้นเสมอในหัวใจของครู นอกจากการสอนแล้ว ครูยะโกะยังดูแลแปลงเกษตรพอเพียง และการเลี้ยงไก่ กิจกรรมเหล่านี้มอบทั้งความสนุก ความรู้ และคุณค่าที่จับต้องได้ ทุกครั้งที่พานักเรียนลงมือขุดดิน ปลูกผัก หรือรดน้ำต้นไม้ด้วยรอยยิ้ม ครูก็อิ่มเอมใจ เพราะมิได้เพียงสอนเรื่องการเพาะปลูกเพียงเท่านั้น แต่ยังได้ปลูกฝัง สอดแทรกคุณธรรม ความรับผิดชอบ ความอดทน และการทำงานร่วมกันกับผู้อื่นไปด้วย ทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจของชีวิตครู ผู้ศรัทธาในหลักการที่ว่า ผู้ใดที่กระทำแบบอย่างที่ดีในอิสลาม เขาย่อมได้รับผลบุญของมัน และผลบุญของผู้ที่ปฏิบัติตาม โดยที่ไม่มีสิ่งใด พร่องไปจากผลบุญของพวกเขาเลย นางวันเพ็ญอัศเดช ครูโรงเรียนบ้านบาโหย เริ่มต้นเส้นทางชีวิตราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม ณ โรงเรียนบันนังสตาอินทรฉัตร มิตรภาพที่สองร้อย สำนักงานการประถมศึกษา อำเภอบันนังสตา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ แม้การรับราชการในครั้งแรกจะเต็มไปด้วยความยากลำบาก ต้องฝ่าฟันอุปสรรคและเสี่ยงภัยเพื่อไปสอน แต่หัวใจกลับอบอุ่นและเปี่ยมสุข เพราะได้กลับมาทำงาน ณ โรงเรียนที่ตนเองเคยเป็นลูกศิษย์ และได้ร่วมงานกับครูผู้เคยเป็นแรงบันดาลใจในวัยเยาว์ ความประทับใจที่งดงาม คือการได้เห็นครูทุกคนแข่งขันกันทำความดี ทุ่มเทอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อมอบการเรียนรู้ที่ดีที่สุดให้แก่เด็กๆจนเมื่อถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ด้วยความจำเป็นที่จะต้องกลับมาดูแลบิดามารดา ครูวันเพ็ญจึงย้ายมาสอนที่โรงเรียนบ้านบาโหย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตสาม แม้ที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยความกันดารและความลำบาก แต่จิตวิญญาณของความเป็นครูไม่เคยลดน้อยลง ทุกบทเรียน ทุกการสั่งสอนยังคงถูกถ่ายทอดด้วยความรักความเมตตาและความมุ่งมั่นสู่ศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่า นี่คือความภาคภูมิใจสูงสุดของชีวิต ที่ได้ทำตามความฝันในวัยเด็กอย่างสมบูรณ์งดงาม คือการได้เป็นครูผู้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินของพ่อที่บาโหย และตอบแทนบุญคุณแผ่นดินของแม่ที่บันนังสตา อย่างภาคภูมิ
สวัสดีครับ ก็วันนี้น้องๆทีมงานทำ วี ที อาร์ ก็มาเยี่ยมโรงเรียนบ้านห้วยเต่าซึ่งเกิดเหตุการณ์ร้ายอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณมาก พี่นี่ก็เหลือเวลาอีกประมาณสักยี่สิบวันนะครับ ก็อยากจะฝากสักสองเรื่อง เรื่องแรกก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลย คือเรื่องความปลอดภัยของนักเรียนนะครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่ผู้ปกครองให้ความสำคัญนะครับ เด็กที่มาที่โรงเรียนก็ต้องไม่เจ็บไม่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ต้องไม่เสียชีวิตนะครับก็ฝากคุณครูต้องดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดนะครับเราอย่าประมาทเรื่องนี้นะครับขอให้จริงจังนะครับแล้วก็ให้ถือว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก เรื่องที่สองก็คือเรื่องการเป็นครูเนี่ยนะครับเรื่องที่สำคัญสำหรับครูก็คือเรื่องการสอนนะครับเราก็ต้องเตรียมการสอนทุกครั้งก่อนที่เราจะสอนนะครับ เท่าที่นิเทศ โรงเรียน บ้านห้วยเต่าแล้วก็โรงเรียนที่ใกล้เคียงนะครับ ครูสอนดีทุกคน นะครับ เพราะว่าเราได้เตรียมตัว แต่ถ้าวันไหนถ้าเราไม่เตรียมตัว ก็คิดว่าคงจะไม่ดีนะครับ การสอนแต่ละครั้งนี่เราไม่ได้สอนนักเรียนคนเดียว นะครับ ยี่สิบ สามสิบ นะครับเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทุ่มเทแล้วก็เอาใจใส่นะครับ ซึ่งตรงกับนโยบายของผอ.เขต ซึ่งท่านก็ได้วางนโยบายที่ถูกต้องแล้ว นะครับ สำหรับวันนี้ผอ.ก็ต้องขอขอบคุณ ทีมงานทำ วี ที อาร์ นะครับ ที่อุตส่าห์มาทั้งๆที่มีการยิงกัน ใกล้ๆโรงเรียนครับขอขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่ละไม้เงินนาคนะคะผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านโคกตกนะคะ ก็ ในช่วงโอกาสที่ใกล้เกษียณตรงนี้นะคะสิ่งที่อยากจะฝากข้อคิดให้กับน้องๆในการทำงานนะคะ เราเป็นครูสิ่งที่ใกล้ชิดกับอาชีพเรานั่นก็คือดินสอดังนั้นอยากจะฝากข้อคิดจากดินสอห้าประการนะคะสิ่งแรกนะคะ คนเราจะต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอ นะคะ แล้วก็เข้มแข็งเมื่อเจอปัญหาและอุปสรรค รู้จักแก้ไขแล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะและหลังจากนั้นก็คือจะต้องพร้อมเมื่อโอกาสมาถึงเรา และประการสุดท้ายสิ่งที่อยากจะฝากก็คือ ทำทุกสิ่งให้ดีที่สุดในหัวใจของความเป็นครูค่ะขอให้น้องๆทุกคนนะคะมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานและก็ครอบครัวนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครูครูชื่อ นางคอยจันสงนะคะสอนที่โรงเรียนบ้านควนหรัน ตลอดเวลาที่คุณครูได้สอนที่โรงเรียนบ้านควนหรันนะคะ ที่ผ่านมาคุณครูมีความสุขและมีความภาคภูมิใจ ที่ได้ทำงานที่โรงเรียนใกล้บ้านนะคะและได้ร่วมพัฒนาท้องถิ่น และลูกหลาน ของคุณครูเองที่โรงที่บ้านควนหรัน แม้จะเหนื่อยยากแต่ก็จะเต็มใจนะคะด้วยว่าครูรู้สึกว่าครูมีคุณค่าและมีความหมาย กับที่นี่นะคะทุกก้าวของครูก็คือการสร้างอนาคตของเด็กๆนะคะ สิ่งที่อยากฝากให้กับ คุณครูรุ่นน้องนะคะก็คือขอ ให้รักษาความเสียสละและหัวใจของความเป็นครูนะคะเอาไว้เสมออย่ามองเพียง หน้าที่การสอนเท่านั้นนะคะ แต่จงมองว่า กำลังหล่อหลอมคนที่เป็น สิ่งสำคัญ ของบ้านเมืองและอนาคต ความรู้นะคะสำคัญแต่ คุณธรรมความอบอุ่นของครูก็สำคัญไม่แพ้กันนะคะ สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจนะคะให้คุณครูทุกท่านทำหน้าที่ ด้วยความมุ่งมั่นและศรัทธา ครูเชื่อว่า หากเรายังคงทำงานด้วยใจนะคะวันหนึ่งลูกศิษย์ของเราจะหวนกลับมาสร้างสิ่งที่ดีงามให้กับสังคมต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ วะอะลัยกุมุสสลาม
สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม กระผมนายยาโกซาเลมันนะครับครูโรงเรียนบ้านควนหรัน อำเภอสะบ้าย้อย ตลอดระยะเวลานะครับกว่าสามสิบปีนะครับที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่ครูสอนวิชาอิสลามศึกษา นะครับข้าพเจ้ารู้สึกความภูมิใจนะครับที่ ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนนะครับในเรื่องของวิชาอิสลามศึกษานะครับเพื่อให้นักเรียนว่าลูกศิษย์ทุกคนนั้นเป็นคนดีมีคุณธรรมนะครับเพื่อนักเรียนโตขึ้นจะได้เป็นมุสลิมที่ดีนะครับ ในการนี้นะครับเพื่อเป็นมุสลิมที่ดีเป็นประโยชน์ต่อสังคมและบ้านเรานะครับ สิ่งที่อยากจะฝากกับครูรุ่นหลังนะครับโดยเฉพาะครูที่รับผิดชอบในเรื่องของวิชาอิสลามศึกษานะครับ จงรักษาอุดมการณ์นะครับเพราะว่าครูอิสลามศึกษาถือว่าเป็นอามานะห์หนึ่งจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนอกจากเราปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการแล้วนะครับก็คืออามานะห์หรือว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบหมายให้กับเรานะครับให้ดูแลให้ ตัรบียะห์หรือว่าอบรมดูแลนักเรียนของเราให้เป็นคนดีเป็นมุสลิมที่ดีเป็นมุมินที่ดีให้พวกเรานั้นยืนหยัดในอาชีพนี้นะครับแล้วก็มีความตั้งใจนะครับอดทนนะครับในเรื่องที่จะปลูกฝัง ลูกศิษย์ของเรานะครับเติบโตขึ้นให้เป็นคนดีสุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้กำลังใจแก่น้องๆนะครับร่วมอาชีพทุกคนนะครับได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างอดทนนะครับและก็ในการ อบรมสั่งสอนนักเรียนนะครับแล้วก็มีความเมตตาต่อเด็กๆนะครับเพื่อให้นักเรียนนั้นโตขึ้นเป็นมุสลิมที่ดีนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึกดีใจมากที่เห็นน้องๆมาทำประวัติครูเกษียณนะคะ ครูเพนมาจากครอบครัวที่ยากจน แต่ด้วยกำลังใจจากพ่อแม่ และความพยายามมุ่งมั่นที่จะได้ก้าวสู่เส้นทางความเป็นครูอย่างภาคภูมิใจ ตามที่ได้ตั้งความหวังไว้ตั้งแต่เด็กนะคะ ต่อมาได้ย้ายมาทำงานที่บาโหยนี้ ก็เพื่อดูแลพ่อแม่จนถึงวันเกษียณ สิ่งที่อยากฝากคุณครูรุ่นหลังคือ ความกตัญญูนะคะ เป็นรากฐานของความสำเร็จ ไม่เพียงกตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้อุปการะเท่านั้น แต่ยังรวมถึงโรงเรียน ชุมชน และแผ่นดินเกิด ที่หล่อหลอมเรา ครูทุกคนจึงควรหมั่นพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งด้านความรู้ และที่สำคัญที่สุดคือด้านคุณธรรม เพื่อเป็นต้นแบบที่ศิษย์จะจดจำไม่ใช่เพียงคำสอน แต่จะดูจากการปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันของคุณครูค่ะ ท้ายที่สุดนี้ขอเป็นกำลังใจให้แก่คุณครูรุ่นใหม่ทุกท่านนะคะ ให้ยืนหยัดในเส้นทางแห่งความเสียสละ และความศรัทธาของความเป็นครู หากเราทำหน้าที่ครูด้วยหัวใจ ศิษย์ของเราก็จะเติบโตเป็นคนดี และสืบต่อความเจริญให้แก่บ้านเกิดเมืองนอน และประเทศชาติในที่สุด ขอขอบคุณค่ะ
ถ้าหากเวลาจะเป็นเหมือนดังผู้กัน และใจของคนเหมือนดังกระด ที่เป็นสีขาว กระดาษของฉัน คงมีแค่ความว่างเปล่า และคงไม่มีเรื่องราว มาแต่งมาเติมเท่าไร จนเธอเข้ามา เข้ามาเติมแต่งใจ และเข้ามาฝากเอาไว้ แต่สิ่งดีๆเรื่อยมา เธอทำวันนี้เป็นวันที่มีคุณค่า และทำให้วันเวลา ได้เปลี่ยนเป็นสีสดใส เธอทำวันนี้เป็นวันที่เริ่มต้นใหม่ และยังไม่เคยมีใคร ที่ทำให้ฉันอย่างนี้ มีเพียงแต่เธอ ถ้าหากวันนี้ ยังไม่เคยพบเธอ ใจฉันคงต้องเจอ ต้องเจอแค่เพียงความเหงา ในใจของฉัน คงมีแค่ความว่างเปล่า และคงไม่มีเรื่องราว ที่จดให้จำเท่าไร จนเธอเข้ามา เข้ามาเติมแต่งใจ และเข้ามาฝากเอาไว้ แต่สิ่งดีๆเรื่อยมา เธอทำวันนี้เป็นวันที่มีคุณค่า และทำให้วันเวลา ได้เปลี่ยนเป็นสีสดใส เธอทำวันนี้ เป็นวันที่เริ่มต้นใหม่ และยังไม่เคยมีใคร ที่ทำให้ฉันอย่างนี้ อยากจะเก็บรักฉันไว้ให้เธอคนเดียวเธอคนเดียวตลอดไป อยากจะเก็บรักฉันไว้ ให้เธอจนหมดใจ หมดในใจนี้ เธอทำวันนี้ เป็นวันที่มีคุณค่า และทำให้วันเวลา ได้เปลี่ยนเป็นสีสดใส โอ้ เธอทำวันนี้ เป็นวันที่เริ่มต้นใหม่ และยังไม่เคยมีใคร ที่ทำให้ฉันอย่างนี้ มีเพียงแต่เธอ มีเพียงแต่เธอ